นี่ น่ารักไหม
อืม ขอบใจนะ
จ้า เป็นไง
เฮ้ยโช นี่มันแพงมากเลยนะเนี่ย
อืม
ไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าไปกู้เข้ามาแบบปากภัยอ่ะ
นะโชว์ไม่โง่ขนาดนั้นหรอกนะ ก็เงินไอ้ป่าภัยมันนั่นแหละโชว์กับพี่ลาดหน้าเนี่ยยืมเข้ามาแล้วก็ให้ป่าภัยมันยืมต่อหักค่านายหน้าแถมได้ดอกเบี้ยด้วยนะเป็นไงฉลาดไหม
ฉลาดมากไอ้โชฉลาดมากจะพูดทำไม
ฉลาด ปล่อย
แกจะพูดทำไม
แย่มากกว่ากับเพื่อนก็ทำได้เนาะ
พูดดีๆแพลว พี่ไม่ได้หลอกไอ้ป่าภัยไอ้ป่าภัยมันก็รู้มันยังไม่เห็นว่าอะไรพี่สักคำเลย
พอเลย เอาคืนไปเอาเงินไปคืนประภัยเลย
นานาทำไมอ่ะ
จะคืนไม่คืน
ก็ได้ ดุจังเลยนะเดี๋ยวนี้
แย่แล้วแย่แล้วมารีน่ากำลังจะไปถ่ายแบบที่เกาหลี
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป ไป
เฮ้ยเป็นไรวะ
ไป
มารีน่า นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ก็นายอะทำงานเยอะนอนน้อยกินน้อยพักผ่อนน้อยแบบเนี้ย ร่างกายก็เอาคืนดิ
แล้วนี่เธอหายโกรธฉันเหรอ
หาอะไร
แหวน
อันเนี้ยเหรอ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ ไม่น่า เธอเนี่ย
นี่
จะเป็น
ฉันอะจะเอาแหวนนี้ไปขายคืนให้เพชรพริ้งนะ
เอ้าทำไมอ่ะเธออยากได้ไม่ใช่หรอ
ฉันไปบอกตอนไหนฮะ
เอ้าก็ตอนนั้นไง
โอ้สวยมากเลยค่ะ ค่ะเอ่อนิ้วหนูอ่ะเบอร์ห้าสิบสี่นะคะพี่ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ โอ้โห แล้วทำไมถึงไม่บอกแต่แรกนี่คือฉันไม่ได้อยากได้แหวนแต่ว่าที่ร้านเพชรอะเขาติดต่อมาจะให้ไปเป็นแบบให้ ก็ร้านเนี่ยเพชรพิงค์นี่แหละ
อ้าว
นายนั่นนะซื้อมาได้ไงเนี่ยแพงก็แพง
อ้าวเหรอ
อืม
แต่ว่า คือไหนๆฉันก็ซื้อมาแล้วอะ น่าจะเก็บไว้นะ จะไปขายทำไม
อืมแล้วนายจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลฮะ อ๋อหรือว่าจะไปขอเงินที่บ้าน
แต่ฉันเสียดายอะอุตส่าห์หามาได้
แล้วถ้าเกิดนายตายอ่ะไม่เสียดายมากกว่าเหรอ อีกอย่างนะ นายก็ไม่ได้ไปหาเงินมาซื้อซะหน่อย คือนายอ่ะเอาเงินจากอนาคตมาซื้อ แล้วนายก็ใช้สุขภาพเป็นการชดใช้แทนเงินไง
แต่ มันวันวาเลนไทน์ทั้งทีอ่ะ คือ ฉันก็แค่อยากทำให้เธอ
แล้วแหวนมันจะมีค่าอะไรล่ะถ้าเกิดมันเป็นแค่ของดูต่างหน้าตอนที่นายตาย
โอเค ฉันขอโทษนะ
นี่ แค่เรานะได้อยู่ด้วยกันทุกวันได้ทานข้าวกลางวันด้วยกันทุกวันแค่นี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว ไม่ต้องยิ้มเพราะฉันยังพูดไม่จบ แต่ว่านายอ่ะ ต้องหาแหวนมาให้ฉันในวันวาเลนไทน์ปีหน้าให้ได้
โอ้ได้เลยไม่มีปัญหา เดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยวฉันจะเริ่มทำงานเก็บเงินตั้งแต่พรุ่งนี้เลย
อือหือแต่ว่านายทำไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่มีฉันน่ะ ก่อนอื่นเนี่ยนายต้องเริ่มด้วยการใช้หนี้ให้หมดก่อน เราเนี่ยต้องวางแผนแบบมีขั้นตอน ค่อยๆเก็บค่อยๆต่อยอดอย่างมีแบบแผน
ยังไง
<laughs> นี่ ก็ดร.วัชระมงคลนะแค่เขาได้ยินเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะนำมันมาประยุกต์ใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นนายก็ทำได้เหมือนกัน งงอะสิ เริ่มต้นจาก นี่เลย การทำงานของเราให้เสร็จเกี่ยวกับด็อกเตอร์เนี่ย
คือทำวันนี้เลยเหรอ
นายคิดว่านายมีเวลาเยอะเหรอนี่ใกล้ส่งงานแล้วทำวันนี้นี่แหละ
โอเคเดี๋ยวก่อน
อะไร
เรา เป็นแฟนกันหรือยังเนี่ย
แค่นี้ไม่พอเหรอจะเอาคำว่าแฟนอีกนี่นายนี่ไม่รู้จักคำว่าพอเพียงเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
พอเพียงอะไรอ่ะพอเพียงอีกแล้วโอ๊ยตายอีกรอบตายก่อน
โอ้โหนี่ ลุกขึ้นมาลุก
เอาฉันตายแล้ว
โอ้ย ทำงานให้เสร็จเลยฉันจะไปหาอะไรกินแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ฟลุต Happy Valentine นะ อืม อ้าว พี่มังกร Happy Valentine ค่ะ
Happy Valentine สามสอง action
ส้มตำถ้าจะให้รสชาติดีต้องใช้น้ำปลาตาหอยทาก
ครับ
ผมก็หันยี่ห้อออกนะพี่
หอยโข่งครับไม่ใช่หอยทาก
สวัสดีครับโอ้โหนี่ผมมาก่อนคนอื่นเลยนะเนี่ย
ทำไมมาสายแบบนี้
คือผมรอเลิกครับถ้าผมออกจากบ้านบ่ายสามเก้านาทีจะทำให้ผมการงานดีมากเลยนะครับพี่
นี่แกทำเขาวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย รอบที่แล้วก็จำบทไม่ได้รอบนี้ก็มาสาย
การทำงานอ่ะถ้าเกิดไม่ตั้งใจทำงานต่อให้ไปทำบุญหรือว่าไปแก้กรรมเป็นล้านๆอ่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เป็นธรรมดาลูกเอ้ยหน้าตาอย่างพวกเองอะใครมันจะไปเอา
พูดดีๆนะป้า
เขาเรียกว่า น้ำมันวิเศษร้อยแปดพันเก้าเรื่องสาวๆ หัวกะไดไม่แห้ง <laughs>